จะไม่เลยน้ำแข็ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆโรงทานนะคะโรงทานวัดไทยนะคะ
น้ำแข็งอย่างเส้นไม่ได้นะน้ำแข็ง
คนทำสวยๆนะคะ
ทานเส้นก็มีทานเล็ก
เนอะนี่นะสิเนาะเอาหัวลงเลยเนาะไม่เอาขึ้นนะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ขนมไทยๆนะคะ
กระถางเอาไปไว้นู่น
แต่น้ำแข็งไม่ต้องแช่แล้วนะเอาวางไว้
ขนมไทยๆสวยงามค่ะ อันนี้อาหารฝรั่งเนาะ
ว้าวน่ากินมาก
ไม่มีน้ำไม่เป็นน้ำแข็งไม่มีแช่ ครับสำหรับพระคุณเจ้าเรานะครับตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วกราบนิมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเวลามันล่วงเลยไปมันไม่ใช่อะไรนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะสายเนาะ
เป็นวัน
ครับพระคุณเจ้าถ้าพร้อมแล้วกราบนิมนต์เลยนะครับทุกรูปขึ้นทำการเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่องค์กฐิน
ไก่ควันเหรอ ขนมตาลจ้า
นะครับแก่ท่านเจ้าภาพที่ได้จับจองกันเข้าไว้ นะครับส่วนท่านที่จะจองเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อจองได้เลยที่ คณะกรรมการของเรานะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงบริเวณนั้นตลอดเวลานะครับ
อันนี้ผัดไทยไม่ใช่ผัดลาวนะคะ
ท่านจองได้เลยเนาะ
ดีๆ
ส่วนท่านที่จองแล้วรับท่านไปแล้วหาที่นั่งได้เลยนะครับ
ดีๆ
อาจจะ เบียดเสียดกันเล็กน้อยต้องขออภัยในความไม่สะดวกจริงๆนะครับ ปีหน้าคณะกรรมการบอกว่า อาจจะจัดให้เต็มที่เลยนะครับ ปีนี้ต้องยังไงก็ว่ากันไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะเก้าอี้แถวหน้ายังพอได้นะครับพี่น้องนำเก้าอี้มาแล้วมานั่งตรงด้านหน้ายังได้นะครับ
อันนี้ของหมู่สี่ใช่ไหม
เรามีที่ว่างให้สำหรับ
อันนี้ก๋วยจั๊บ
พี่น้องผู้ใจบุญใจกุศลเสมอนะครับ
หมู่สี่ค่ะอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ ชมได้เลยค่ะน่าทานไหมคะ
เนี่ยขนาดสายขนาดนี้พี่น้องก็ยังทยอยกันเดินทางมาอย่างไม่ขาดระยะ
ค่ะ
น่าอนุโมทนาน่าชื่นใจจริงๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะสุขใจเท่าทำบุญแล้วครับพี่น้อง ไม่มีพี่น้องท่านใดมาทำบุญแล้วมานั่งร้องไห้ไม่มีกลับมาแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสดูแล้ว มีความสุขนะครับมันเสมือนกับว่าเราอยู่บนสวรรค์ชั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ตอนนี้พระคุณเจ้าพร้อมแล้วนะครับพระคุณเจ้าท่านพร้อมแล้วท่านกำลังจะขึ้นสู่อาสนะเพื่อร่วมบำเพ็ญบุญนะครับในบุญใหญ่กุศลใหญ่เป็นหนึ่งในบุญที่ทำได้ยาก ทำได้ยากอย่างไรเดี๋ยวท่านจะได้ทราบจากพระคุณเจ้าผู้แสดงพระธรรมเทศนาว่าทำไมบุญกฐินถึงทำได้ยากนะครับเดี๋ยวเราจะได้ฟังสาระสำคัญในวันนี้ นะครับหลังจากที่พระคุณเจ้าได้ทำการเจริญพุทธมนต์ฉลององค์กฐินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ
ตักให้พาแล้วใช่ไหมเนี่ย ตักให้พาแล้วใช่ไหม เออ ปิดไว้ก่อนอย่าเพิ่งแจกคอยคุมไว้นะ
ท่านก็มีความห่วงใยลงให้เรียบร้อย ท่านจะได้รับความสะดวกนะครับ ขออภัยนะครับอาจจะต้องเวลาไปสักประมาณ5